นะครับ 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ย Facebook มัน ไล่กวาดล้างบัญชีที่แบบ ย้ายเครื่องบ่อยนะครับ หรือว่าไม่ได้เคลื่อนไหวนะครับ ให้เป็นยืนยันตัวเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมพอจะรู้มาคร่าวๆว่า วิธีป้องกันเนี่ยทำยังไงนะครับนะ สมมุติรับจาก เฟซจากทางผมไปแล้วใช่ไหมครับ เวลาจะล็อกอินเนี่ยให้ล็อกอินเป็น แบบมือถือก่อนเนาะ นะครับ ก็คือเข้าในคอมนี่แหละเนาะแต่ว่าเปลี่ยน ลิงก์ตรงเนี้ยเบราว์เซอร์เนี่ยเป็นเหมือนจำลองเหมือนอยู่ในมือถือนะครับ ใส่จุดนะครับ แล้วก็ M นำหน้านะครับ อย่างนี้นะครับ m.facebook.com เนาะกด enter มันก็จะเหมือนหน้าในโทรศัพท์นะครับ แล้วเราก็ทำการล็อกอินนะครับ เฟซได้เลยที่ซื้อจากผมไปนะครับนะ หรือว่าจากไหนก็ได้เนาะเป็นการกันไม่ให้มันบังคับยืนยันตัวตนนะครับเนาะ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ปกติเลยนะครับ กลัวทุกคนจะแบบติดยืนยันกันนะ สองชั้น โอเค นะครับพอ นะครับ พอเข้ามาถึงแล้วเนาะ หน้าเฟซเนี่ยให้ทำการนะครับ รอมันเสถียรให้มันแบบจำอะสัก10 วินาทีนะครับ นับในใจเลยก็ได้ 5 ถึง 10 วินะครับ โอเคนะครับจำแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ย เราถึงจะเช็คขั้นตอนต่อไปนะครับนะพิมพ์ไปเลยว่า ไม่ดิไม่เช็คขั้นตอนต่อไปดิ ให้ทำการนะครับสลับกลายเป็นหน้าปกติได้เลยอย่างนี้นะครับ พิมพ์ไปว่า fb.com อย่างนี้ก็กลับเป็นหน้าปกติแล้วนะครับ เราจะเช็คหน้าโฆษณาเราก็เข้าไปเช็คเลยครับนะครับผม นะครับเบื้องต้นเนี่ยอันดับแรกเนี่ยล็อกอินเป็นรูปแบบในมือถือก่อนนะครับ แล้วรอประมาณ 10 วินาที แล้วค่อยเปลี่ยนเป็นหน้า เดสก์ท็อปหน้าแบบ หน้าแสดงผลของโคมในคอมปกตินะครับนะวิธีนี้นะครับ เขาบอกมาว่าจะช่วยนะครับป้องกันการยืนยันตัวตนของ Facebook นะครับในช่วงนี้เนาะ โอเคครับผม